ท่านจะเอาเงินที่ไหนท่านจะส่งออกอะไรไปถึงจะได้ไม่มีทางครับแต่คลาววันส่งให้เราทุกวินาทีถ้าเราโตจริงท่านรู้จริงไหม จริง เรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปผมคิดว่าเราฟังมาแต่เช้าแล้ว ท่านตัดสินใจไม่ทำก็ไม่ว่ากัน ผมไม่ใช่คำว่าผมไปชวนคนเลยครับ ผมจะบอกทีมงานว่าเราไปบอกของดีกับคน ทำไมกินอาหารอร่อยเสือกบอกทุกวันเลย หนังดีก็บอกทีวีดีก็บอกทำไมเรื่องนี้ดีได้ตังค์ถึงไม่บอกอ่ะ ถ้าไม่บอกถ้าบอกเขาไม่เอาแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันขาดทุนไหมเนี่ย และความสำเร็จของมันอยู่ที่เราต้องกล้าบอกอย่างน้อยวันละ5 คนให้คนปฏิเสธ ท่านจะได้อาวุธ ท่านจะได้อาวุธถ้าคนปฏิเสธท่านท้อท่านไม่ได้อาวุธ เพราะท่านไม่ได้ชกอ่ะ ถ้าท่านไปบอกคน5 คนแล้วคนไม่เอาท่านฉลาดขึ้นเยอะ แต่นั่นก็คือความรู้คนปฏิเสธคือความรู้ความปฏิเสธคือพลัง ท่านเชื่อไหม ผมตัดสินใจ เนี่ยผม14 วันเองนะ ผมคิดว่าผมรู้เยอะเลยนะครับในวันนี้ แล้วผมก็จะออกเดินทางแล้ว วันศุกร์นี้ผมไปจันทบุรีแล้วผมกลับมา ผมจะลงไปช่วย ลูก7 คนนะ ผมไปช่วยเขา เพราะผมเชื่อว่าถ้าลงไปจับมือผมคิดว่าเขาเก่งกว่านี้ แล้วเขากลับมานี่ แล้วลูก7 คนต้องไปสอนลูกตัวเองด้วย แล้วทำให้ทุกคนเป็นศูนย์เรียนรู้ไว้ได้ศูนย์เรียนรู้ขนาดเล็ก แล้วคราววันจะโตมากเลย เราก็จะโตด้วย ท่านลองดูสิครับ ผมว่าแค่ขนมครกยังทำยากกว่านี้ ผมนั่งดีดเอานิ้วจิ้มไปจิ้มมาเสียวันผมเป็นหมดแล้วเนี่ย ผมมีอายุ66เหมือนกันนะ ก็ยังทำได้